สวัสดีครับผม FC ทุกท่านสวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดีนะครับวันนี้ก็ขอติดตามเรื่องงานอะไรขวัญเอ่ย
เกี่ยวกับที่เรื่องบ้านนะคะที่ให้ญาติช่วยขาย
จำได้นะไลฟ์สดหลายครั้งแล้วเรื่องนี้ก็ติดตามมาตลอดว่าให้ญาติที่ประเทศเยอรมนีขายกลับกลายว่าได้เงินน้อยมาก
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้อยมาก
วันนี้อัปเดตมาจากทนายความนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะโทรหาลูกค้าของเราก่อนนะครับเพื่อติดตามผลงานของเราบริษัทคุณชัยไทยบาร่าตุง FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ทางบริษัทของเราด้วยนะครับว่าเป็นไงบ้างครับผมเนาะ ใครกดแล้วขอให้รวยนะครับทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับมาเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาลูกค้าก่อนครับ ตรวจสอบซิเป็นไงบ้างสัญญาณนะครับสัญญาณดีไม่ดีบอกด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะโทรหาลูกค้าก่อนนะครับผม ได้เงินน้อยมาก
น้อยมาก
วันนี้อัปเดตมาโอเคครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรก่อนนะ มา เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขออนุญาตส่งงานนะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะเราขอ มาอธิบายฟังนะครับบางครั้งอาจจะเขียนไปไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ทางงานทางนี้ผมต้องอธิบายฟังครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวให้ขวัญอ่านก่อนว่าทีมงานทนายความของเราต้องบอกไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนว่าเรื่องคุณโดนเขาโกงมาที่ประเทศเยอรมนีว่าเอาเงินไปเยอะถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคตอนนี้เราอัปเดตงานนะว่าเป็นไงบ้างขออนุญาตนะน้องขวัญนะครับแอดมินขวัญอ่านครับจากทนายความที่ส่งมาให้ครับ
ค่ะก็อ้างถึงการคุยโทรศัพท์นะคะกับทนายฝั่งตรงข้ามกับทนายของเรานะคะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะก็คือเรื่องการเปิดพินัยกรรมที่ค้นพบ นะคะ
ค่ะ
ทนายฝั่งตรงข้ามแจ้งว่าลูกความของเขานะคะได้พบ สำเนารับรองเอกสารการเปิดพินัยกรรม ของโนตารีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เราหมายถึงให้ทนายของเราก็
ค่ะ
ก็หมายความว่าฝั่งนั้น
ค่ะ
เขาได้เปิดพินัยกรรมหมดแล้วแล้วก็ส่งให้ทางทีมงานทนายของความของเรา
ค่ะกำลังจะส่งเพราะว่าคือลูกค้าเคยขอไปแล้ว เนาะก็คือเคยขอกับทางนู้นไปแล้วเขาไม่ให้ก็คือลูกค้าไม่มีข้อมูลในพินัยกรรมของสามีเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ได้ละเดี๋ยวจะส่งมาให้ทางเราเมื่อส่งแล้วเราจะอ่านให้คุณฟังด้วยนะครับผมอันนี้โอเคนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อครับ
ข้อ2นะคะเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีธนาคารของลูกค้าของเรานะคะ ค่ะ
ครับ
ก็ทนายเขาได้ตรวจสอบก็คือ ตัวนี้คือตรวจสอบอย่างละเอียดเลยนะคะตั้งแต่วันที่ได้รับเงินจากการขายทรัพย์สินหรือว่าขายบ้านจำนวน 183,000 ยูโร วันที่ 16 ถึงวันที่ 17 เดือน 1 ปี 2025 183,000 ยูโรค่ะสำหรับการขายบ้าน
จำนวนเงินเท่าไหร่ ครับ การขายบ้านทำไมน้อยจังเลย
ค่ะ
น้อยมาก
ค่ะ
ค่ะ
ฮะโอเคต่อครับ
แล้วก็รายการนี้นะคะยังไม่รวมรายการที่ทางฝั่งนู้นนะคะคือทำก่อนวันที่ได้รับเงินก้อนนี้ก็คือมันมีการโอนเข้า 5,000 โอนออก 5,000 ประมาณนี้ค่ะก็ต้องตรวจสอบค่ะ
ครับ
ก็คือหลังจากที่เงินเข้าบัญชี ลูกค้าแล้ว นะคะก็คือมีการโอนออกไปยังบัญชีธนาคารของฝั่งนู้น
คนที่ดูแลคุณตอนนี้ที่ให้ที่อะไรที่หลานเนี่ยไม่บอกชื่อนะหลานใช่ไหม
หลาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะร้านสาม
หลานใช่ไหมที่โอนไปให้เมื่อเงินเข้าแล้วแล้วเขา
ค่ะ
โอนเข้าแล้ว
บอกโอนไปหาใคร
ก็หาตัวเขาเองใช่
หาหลาน ที่เดินเรื่องให้ลูกครึ่งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ที่โอนไปให้
ก็ จำนวนเงินนะคะจากที่ทนายเขาวิเคราะห์มานะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นยอด 5,000 ยูโรนะคะวันที่
อ่า
16
อ่า
เดือน 1 วันที่ 17 เดือน
ครับ
1 โอนออกไปอีก 105,000 ยูโร
โอ้
ค่ะ
เขาโอนไป105,000 ยูโร
ค่ะ
จากที่ได้เงินได้ผม160,000
180,000
180,000
ค่ะ
แล้วเงินพอได้ปุ๊บเหมือนคุณไปเซ็นให้เขาเป็นผู้ดูแลกรรมสิทธิ์นะคุณก็จะไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาโอนไปประมาณแสนอีก5,000 ยูโร
ค่ะใช่
อุ้ยไม่แพงกันเลยอ่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีแบบ ยิบย่อยอีกก็เช่นวันที่ 23 โอนออกไปอีก
อืม
200
ครับ
31 โอนออกไปอีก 670ค่ะแล้ววันที่
ครับ
13 เดือน 2 ก็โอนไปอีก 1,453 ยูโร
ครับ
วันที่ 24 เดือน 2 ก็โอนออกไปอีก 1,500 ยูโร
ครับ
นะคะแล้วก็วันที่ 27 ก็โอนออกไปอีก 1,500 ยูโรซึ่งก็ไม่ทราบว่าโอนออกไปแบบ
คือได้เงินมาเนี่ยใช้แบบคงใช้แบบสุขสบายแล้วเจ้าของเงินยังไม่ได้อะไรเลยคือใช้ออกเดียวและแสนกว่ายูโร
ค่ะ ใช่
ออกไปเยอะนะ
เยอะรวมทั้งหมดนะคะที่มีการโอนออกไปยังบัญชีของฝ่ายนั้นนะคะอยู่ที่
อืม ครับ
118,723 ยูโร
110,000 กว่าเนี่ยโอนไปให้บัญชีคนที่ดูแลคุณอ่ะคุณเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเงินที่เหลือเขาเลยส่งให้คุณ สุดยอด
อันนี้ถือว่าทนายบอกว่าคิดเป็นประมาณ 65% ของราคาขายบ้าน
65%
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาได้ไป แล้วคุณได้เท่านี้จะ 65% เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้ทนายความของเรานะส่งมาให้นะครับผม
คือ ค่ะค่ะ
ค่ะซึ่งทนายของเราก็บอกทนายฝั่งตรงข้ามนะคะว่า
ครับ
ลูกความของเขานะคะก็ไม่มีสิทธิ์ในเงินจำนวนนี้
ใช่
ค่ะ แล้วก็การโอนเงินออกไปยังบัญชีตัวเองเข้าบัญชีของเขาอะค่ะ
ครับ
โดยไม่ปรึกษาลูกความของเราถือเป็นการใช้อำนาจ มอบอำนาจในทางที่ผิด
ก็หมายความว่าลูกความก็คือคนที่เดินเรื่องให้คุณที่เอาเงินขายบ้านน่ะ180,000 ยูโรน่ะเขาเอาไปใช้แบบผิดๆก็หมายความว่าเอาเงินเข้า
ค่ะ
เลขที่บัญชีตัวเอง
ใช่
ผิดเต็มที่
ใช่ค่ะ
อันนี้เห็นหลักฐานชัดเจนเลย
นะครับเห็นหลักฐานตอนนี้ตอนแรกเราไม่มีหลักฐานใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
ใช่
ทนายความของเราเอาละขอหลักฐานหน่อยสิเลขที่บัญชีโอนไปอยู่ไหน ก็โอนไปตอนนี้เรารู้หมดแล้วว่าเขาเอาเงินไปใช้อะไรบ้างแผงแตกแล้วเป็นไงบ้างล่ะ
ค่ะ
ฮะ อันนี้คุณเข้าใจผมใช่ไหม
เข้าใจค่ะคุณชัย
เป็นไงแสนกว่าไปอยู่ที่เขาเป็นไงบ้างจาก 180,000 ยูโร ปุ๊บปั๊บ 65% อยู่ที่เขาเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเกินไปไหมล่ะ
มันก็เกินไปอะค่ะคุณชัย
มันเกินไปเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าที่ทนายตรวจสอบก็คือลูกค้าเราได้แค่ประมาณ 67,000 กว่าเอง
และที่เหลือก็คือเขาเก็บหมดเลย
ใช่อยู่ที่
ใช่
คือ
เขา
ค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองที่สามีคุณทำให้มาก็คือคนที่ทำมาเขาเก็บหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่รวมในส่วนของบำนาญสามีนะคะบำนาญสามีน่าจะได้เดือนละ1,000
ฮะ
กว่าเขาให้ลูกค้าเราแค่
พันกว่า
ให้ใช้แค่550ยูโรต่อเดือน
โอ้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง เงินลูกค้าที่ได้จากเงินแม่ไม้มาเดือนละเงินร้อยเฉลี่ยฟิสิกลงเดือนเท่าไหร่วัน
น่าจะ 1,000 กว่าค่ะ
ตอนนี้
ไม่แน่ใจ 1,000 กว่ายูโร
ของปิทรีเบนแต่ได้3,000ได้ 300แล้วก็อันนั้นประมาณ1,300ค่ะ
อ๋อ อ่า
ทั้งหมด
ค่ะ
1,500ตีไป
1,500 1,500
1,500แล้วให้เขาให้คุณใช้เท่าไหร่
แต่ก่อนนะคะแต่ก่อนที่ยังไม่มาเมืองไทยก็ให้ใช้เดือนละ550ค่ะ
550 ยูโรก็ประมาณสัก 10,000-20,000 กว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเงินอยู่ที่เขาหมดเลย
เขา ค่ะเขาบอกว่าเขาเก็บไว้เวลาไปทำความสะอาดบ้านไปดูบ้านหลังนั้นให้เขาก็เลยเก็บไว้ค่าน้ำมันเขาว่าอย่างนี้
ค่าน้ำมันอะไรอ่ะเก็บขนาดนั้นให้เงินตั้งโอ้โหคุณ เยอะแยะแล้วมาให้เท่านี้เองไม่ใช่ อ่ะตอนนี้แผนแตกเขาแตกแล้วตอนที่เขาบอกว่าสู้เลยสู้เลยจำได้ไหมที่เขาบอกสู้เลยมาสู้
ค่ะ
ค่ะ
เลยเขาว่าไงกับคุณ
เขาก็บอกทนายคุณเก่งสู้เลยเขาว่าอย่างนี้
เอาเลย แล้วเป็นไงอ่ะ
ก็เก่งจริงๆอะค่ะทนายเก่งจริงๆค่ะ
ผมนะครับทำงานกับทนายคนนี้มา10 กว่าปีเกือบ20 ปีแล้วเราทำเป็นคู่หูกันทำงานไปด้วยกัน นะครับเราไม่ใช่ทำลุ่งยุ่งยากไม่ทำแบบจริงๆจัง
ค่ะ
นะครับอ่านต่อครับ
ค่ะ ข้อ3นะคะก็ ที่ข้อเสนอเดิมของทางเรานะคะก็คือลงจดหมายให้เขาก็คือวันที่4เดือน11 2025
ครับ
ค่ะทางเราก็เคยเสนอให้ลูกความของเขานะคะก็ หักเงินออก 33,000 ยูโรไว้เป็นค่าทำงานก็คือ
เดี๋ยวก่อน 33,000 ยูโรคือค่าทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
โดยแยกออกมาเป็นค่าปรับปรุงบ้านนะคะของบริษัท
ครับ
จุดๆนะคะในราคา 2,975 ยูโร
ครับ
นะคะแล้วก็ค่าในหน้า ก็ หักจากเอเจนต์จริงอยู่ที่สูงสุด
อืม
3.57
เขาสามารถค่าหน้า
ค่ะ
3.57 ทนายความ
หรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคุณชัยให้
ค่าในหน้าค่ะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะค่า ค่าซ่อมแซมบ้านก็เงินของสามีมันมีอยู่แล้วเกือบ6,000แล้วก็เอากับน้ำมาอีก7,000
อ้าว
แล้วก็ขายรถอีกก็ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นค่ะก็อยู่กับเขาหมด
อ้าว แล้วเขาเอาเงินออกธนาคารมาซ่อมที่นี่อีกเท่ากับกินเอง
ค่ะคือที่เราเสนอให้เขา33,000ยูโรนี่คือไม่เกี่ยวกับค่าซ่อมแซมบ้านนะคะ
ครับ
อันนี้คือเราเสนอให้เขาเลยไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม
เข้าใจแต่ว่าเราเมื่อเราจะทำให้100%ครับผมไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นไง
ค่ะ
ผมสนใจว่าถูกต้องตามกฎหมายทนายความจัดการให้จบครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าค่าขายบ้าน
ก็
3.75 เท่าไหร่
3.75 ก็ประมาณ 6,533
6,500 กว่ายูโรที่เขาจะได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับสรุปแล้วเขาต้องจ่ายเขา
แต่ ก็คือตอนแรกอ่ะเขาเอาลูกค้าเราก็คือตัวเขาเองค่ะเอา 20,000 ยูโรตัวแฟนเขาอีกเอา 20,000
แฟนเอาไอคนที่เป็นเมียเอา 20,000 ยูโร
ค่ะ
ไอแฟนเอาอีก
ค่ะ
20,000 ยูโรก็ความโลภมันเกิด
ใช่
ค่ะ
ขึ้นแล้วนะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ คือทนายเรา
ก็แม่เขาอีก20,000
แม่เขาอีก 20,000
ที่เขาพูด
ค่ะ
ทั้งตระกูลเอาหมดเลย
ค่ะ ค่ะมันก็หมดพอดี
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ค่ะ ทนายเราบอกว่าข้อเสนอ 33,000 ยูโรถือเป็นข้อเสนอที่ใจดีมากและเกินจริง ค่ะ แล้วก็ยังให้เกียรติก็คือลูกความของทนายฝั่งนู้นนะคะ แม้จะมีการใช้อำนาจเกินขอบเขต
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเขาทนายเราใจดีมากๆเนาะที่คุยกันค่ะ
ครับ
ก็คือดังนั้นนะคะยอดรวมทั้งหมด
ค่ะ
118,723 ยูโรที่เขาเอาไปนะคะลบกับ 33,000 ยูโรฉะนั้นเขาต้องคืนให้เราอยู่ที่ 85,723 ยูโร
80,000เท่าไหร่นะ
85,723 ยูโรค่ะที่ต้องคืน
ที่ต้องจ่ายให้คุณตอนนี้
ค่ะ
โอเคไหม
ก็โอเคค่ะคุณชัยแต่เขา ทุกอย่างพี่มอบให้คุณชัยก็แล้วกันเนาะ
คุณเข้าใจไหม ผมถามว่าคุณโอเคไหมเท่าไหร่ที่จะได้คืน
โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณชัย
85,723 ยูโรค่ะ
คุณตกลงไหม
ตกลงค่ะคุณชัย
โอเคแล้วเขาได้เท่าไหร่คนนั้นเขาได้เท่าไหร่
ค่ะ ก็ หลังจากที่ทนายเราคำนวณเนาะ
อ่าฮะ
ก็คือที่เขาเอาของลูกค้าไปแล้วคือ 118,073 ยูโร
ไม่เขาเอาไปทนายเขาคำนวณเท่าไหร่ว่าคนนั้นจะได้คนที่โกงอ่ะ 30,000 กว่า
ค่ะ 33,000 ยูโร
33,000ค่ะที่พูดเมื่อกี้
33,000อันนี้ให้เขาไปแต่ที่เหลือเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ของคุณเท่ากับเขาจะจ่ายคุณ
ค่ะ
80,000 กว่ายูโรที่ต้องจ่ายคืนให้
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำตามเราคืออะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ทำตามหรือว่าเขาคิดว่ามันน้อยเกินไปนะคะดังนั้นนะคะก็คือ
ก็ขอ
ลูกความของเราก็คือลูกค้านะคะก็ จะ ทนายแจ้งว่าจะขยายเวลา ให้ถึงวันที่1เดือน12 2025แต่ถ้าเกิดเขาไม่รับข้อเสนอนี้นะคะ1ก็คือ เขาจะทนายเราจะเขียนข้อเสนอใหม่เป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
อ๋อขอโทษค่ะก็คือให้ฝั่งนู้นเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรระบุจำนวนเงินที่เธอจะยินดีคืนพร้อม
ค่ะ
อืม
เหตุผลอธิบายอย่างชัดเจนแต่ต้องมีเหตุผลนะคะว่าเขาจะเสนอคืนเท่าไหร่หากไม่สามารถตกลง
อืม อ่า อืม
ค่ะ
กันได้นะคะ
อืม
ก็อย่างที่ลูกค้าแจ้งว่าให้ทนายเราดำเนินการได้เต็มที่คือ 1.
อืม
ฟ้องเรียกเงินเต็มจำนวนนะคะอยู่ที่ 118,723 ยูโร
กูเอาหมดแล้วคือ
คือต้องคืนทั้งหมด
คืนหมดเลย
ค่ะ
คุณตอนนี้คุณมีทางเลือกนะก็คือหนึ่ง ทนายความบอกอ่ะคุณมาปานีประนอมกันซะให้เท่าไหร่ อันดับแรกนะ
ค่ะ
อันดับสองคือฟ้อง คุณต้องเลือกคุณต้องเลือกแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นก็เราจะดำเนินคดีอาญาต่อไป ค่ะ
คุณพี่
ค่ะ ค่ะ
จะฟ้อง หรือไม่ฟ้องหรือปานีประนอม
ก็ พี่มอบให้ทนายก็แล้วกันนะคะ
ฟ้อง
ค่ะ
ค่ะ
จบ เก่งนักเก่งนักหนาฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเงินผมจ่ายให้ก่อนจบ
พี่มอบให้ทนาย ค่ะ
มีปัญหาฟ้อง
ค่ะ
ตกลงว่าฟ้องไหม
ตกลงค่ะคุณชัย
โอเค
ตามคุณชัยนั่นแหละค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ตกลงว่าฟ้องนะ
ถ้าเขาไม่คืนยอดตามที่เราต้องการเขาฟ้องอะค่ะคุณชัย
จบไม่ผมฟ้องเลยผมฟ้องเลยผมไม่เล่นด้วยแล้วผมฟ้องนะ
ค่ะค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
อวดนักเอาหนาว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็เจอกันทางศาลจบนะครับนะฟ้องไปเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ยังไงคุณก็ไม่เสียเปรียบอยู่แล้วนะครับเราฟ้องไปนะครับคือจบก็คือจบคือไม่ได้เล่นผมแนะนำว่าเราเล่นมาเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
เสียดายเวลาเยอะคือขวัญฟ้องเลยจบ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมค่าใช้จ่ายผมจัดการให้เคลียร์เองไม่เป็นไร
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณชัยขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับผมค่าใช้จ่ายผมเคลียร์เองเพราะว่าต้องฟ้องเขาต้องใช้เวลาอยู่แล้วการฟ้องแต่เราได้เพิ่มไงคุณเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะค่ะคุณชัย
ก็ยังโอเคผมคิดว่าฟ้องดีกว่าอันนี้เราไม่ได้
ค่ะ
เราคิดว่าเราฟ้องดีกว่า
คือพี่มอบให้คุณชัยหมดแล้วค่ะ
ครับคือคุณพี่จะเข้าใจทุกอย่างผมได้เอกสารจากทางทีมงานทนายความมาผมก็พูดแบบตรงๆนะ
ทุกอย่าง ค่ะ ค่ะ
ครับผมพูดแบบตรงๆว่าไงยิ่งตอนนี้เรา support ให้ลูกค้าก่อนตอนที่ลูกค้าไม่มีเงินผม support ให้ก่อนนะจบงานก็มาคืนให้ผมไม่มีปัญหา
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณชัยแล้วอีกอันนึงเรื่องธนาคารทางโน้นน่ะ ถ้าจะยกเลิก
อย่ายกเลิกให้ต้องจบตัวนี้ก่อนต้องจบ
คุณชัยว่าไงคะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ผู้รับมรดกก่อนเงินทุกอย่างหมดแล้วเคลียร์ตอนนี้ถึงยกเลิกได้เดี๋ยวทางทีมงานทนายความของเราจัดการให้แต่ตอนนี้ยกเลิกไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฟ้องนะ
ค่ะ
โอเคผมคิดว่าตรงนี้ขวัญเราคิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราไม่เล่นแล้ว ไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วเราฟ้องจบเลยเพราะว่าเขาเล่นกับคุณมาเยอะแล้วแล้วก็คุณเข้าใจไหมเขาได้ประมาณ
ค่ะ
65% ที่เงินไป
ใช่
ค่ะ
พอได้เงินปุ๊บเอาเงินแสนออกมาแล้ว คุณเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ เข้าใจค่ะคุณชัย
ผมคิดว่าตัวนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับถ้าเอาจริงๆนะคนไทยมันคุยกันได้นะ
ค่ะ
ใช่
คนไทยมันคุยอ่ะหนูขอเพิ่มอีกสัก 10,000 ได้ไหมหนูเสร็จแล้วก็ให้ไปคุณก็ให้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็ให้แต่นี่เขาไม่เขาจะเอาเนี่ยแบบกูจะได้ 65% น่ะ
ค่ะ
แล้วอ้างว่าซ่อมเยอะซ่อมนี่ผมจะใช้ซ่อมเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ก็โกหกทั้งเพอ่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราฟ้องจบธนะฟ้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคลียร์นะครับผม
ฟ้องค่ะคุณชัยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคก็ตกลงว่างานนี้นะครับงานนี้ก็ฟ้องอย่างเดียวเราไม่มีเวลาเล่นแล้วนะครับถ้าเล่นไปเล่นมาก็พลิกแพลงอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือฟ้องก็จบเลยอะไม่เป็นไรผม support เงินก่อนผมจ่ายเงินก่อนไม่เป็นไร
ค่ะ ก่อน ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาก็อย่างที่ว่าเขาก็พยายามยืดเยื้อไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้เขาพักร้อนบ้างล่ะทนายเขาติดประชุมติดนั่นติดนี่บ้างล่ะกว่าจะมาได้ข้อสรุปนี้ก็คือใช้เวลานานเหมือนกัน
ครับ ใช่อันนี้เราก็สู้มาเกือบเป็นปีแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมผมไม่เอาแล้วผมหยุดแล้วในการนี้แล้วเอกสารกว่าจะได้มาก็ใช้เวลานานเลยพักร้อนอีกอะไรอีกป่วยไม่สบายขี้ไม่ออกก็ไม่มาไม่ได้
เยอะ เยอะแยะไปหมด
เยอะแยะอันนี้ผมก็จบคือฟ้องตอนนี้ทนายความก็เก่งนะทนายผมก็เก่งเหมือนกันนะก็ขอบคุณคุณนายทนายความมากที่ทำงานกับเรามานานแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างสูง
ค่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวทางบริษัทก็สำรองจ่ายให้ก่อนแล้วกันในจุดนี้นะครับแล้วก็ขวัญก็เป็นการบ้านเพราะขวัญแอดมินขวัญเป็นคนดูแลตอนนี้ก็เขียนอีเมลตอบโต้ทนายความของเราว่าฟ้องได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้เวลาแล้วนะครับผมประมาณนี้ด้วยกัน FC ท่านครับตอนนี้เราทำงานเยอะมากแล้วก็ผลงานเราก็ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราทำทุกอย่างเพื่อคนไทยที่อยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศให้ความรู้แต่ส่วนมากตอนนี้คนไทยก็อยู่ประเทศไทยมาหาเราเยอะนะ
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ 90% คนไทยที่อยู่ประเทศไทยและ 90% เนี่ยก็คือว่าบางคนก็ไม่มีเงินบางคนก็มีเงินเนาะถ้าไม่มีเงินบริษัทก็สำรองจ่ายก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับพอได้เงินเข้าจ่ายทีหลังก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็บอกให้ทราบไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของลูกค้าคนนี้การขึ้นศาลชั่วโมงเกือบประมาณ 20,000 กว่าบาท ผมไม่รู้ใช้เงินเท่าไหร่แต่ผมสำรองจ่ายให้ก่อนแล้วกันนะประมาณนี้กันก็ฝากเตือน FC ท่านครับอย่าไว้ใจคนนะครับผมส่วนเราน่ะจะทำงานอะไรต่างๆเรามีสัญญา มีสัญญาการทำงานไหม
มีค่ะ
มีใบเสนอราคาไหม
มีค่ะ
ยิงสิ่งหนึ่งที่เราต้องการขวัญคืออะไร ความจริงจากลูกค้า
ค่ะ
ถ้าไม่ขวัญทำงานกับผมมานานแล้วถ้าไม่ได้ความจริงเป็นไงปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ก็ มันจะมีปัญหาในไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเรื่องมรดกก็จะมีปัญหาเวลาเราส่งข้อมูลเท็จให้ทนายค่ะมันจะเป็นผลเสียนะคะก็คือฝั่งตรงข้ามจะโจมตีเราได้ง่ายโอกาสที่เราชนะก็จะมีน้อย
ใช่ ใช่
ค่ะถ้า
และส่วนมากโกหกก็เยอะนะ
ค่ะ เยอะก็มี
ความรู้สึกของขวัญที่ทำงานกับผมมาจะรู้ข้อมูลแล้วว่ารู้ว่าทำงานบริษัทคุณชัยไทยปราตุมาคนโกหกที่อยู่ต่างประเทศกับประเทศไทยอันไหนโกหกมากกัน
ค่ะ อืมก็ มันก็มีทั้งสองที่อะค่ะ
อืม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับ บางคนเขาก็กลัวนั่นกลัวนี่เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดเผยความจริงแต่ก็อยากให้เปิดเผยความจริงทั้งหมด
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็อันไหนที่ลูกค้ากังวลก็มาคุยกับคุณชัยก่อน
เออใช่
ว่าเป็นแบบนี้นะอยากบอกทนายได้ไหมปรึกษาคุณชัยก่อนค่ะ
แต่บางคนไม่พูดความจริงกลัวอย่างเดียวแล้วผลสุดท้ายพอมีเอกสารชี้แจงว่าเขาเป็นอย่างงุ่นอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น FC ที่ต้องจ้างเราให้ทำเดินเรื่องหรือว่าให้คุณบริษัทเราสำรองจ่ายก่อนขอความจริง ขอความจริงอย่างเดียว ถ้าคุณพูดโกหกกระเท็จเนี่ยผมจะช่วยอะไรคุณได้อะ
ค่ะเพราะว่าตอนสุดท้ายทนายเขาก็จะสืบรู้อยู่ดีว่าคุณไปทำอะไรมาบ้าง
ใช่
ค่ะ
นะครับ ประมาณนี้ก็เนาะผมก็อยากเตือน FC หลาย ๆ คนที่มาหาบริษัทของเรา คุณชัยไทยบาราตุงก็ทุกอย่างขอเรื่องจริง ถามว่าคุณชัยตอนนี้ลูกค้าเยอะเราสำรองจ่ายเยอะมากตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
สำรองจ่ายเยอะมาก แค่ประเทศไทยนะ ต่างประเทศจ่ายเองนะ ประเทศไทย แต่คนไทยที่ต้องการกลับเมืองไทยเนี่ยผมก็สำรองจ่ายเหมือนกัน อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ของบริษัทนะครับ แต่ผมพูดตรงๆว่าทุกอย่างต้องพูดความจริงมา แต่ถ้าคุณไม่พูดความจริงมามันโกหกเท็จเรื่องงานก็ยากนะทุกอย่าง นะครับผมประมาณนี้กัน ก็ขอบคุณมากครับที่ FC ท่านที่ติดตามบริษัทคุณชัยไทยประลาตุงอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะขอบคุณเจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะแล้วก็ วันนี้ก็อยากให้ ก่อนตีจะเซ็นสัญญาใดๆตีเป็นเมียฝรั่งเนาะ ก็เป็นอู้ง่ายๆคือเป็นเมียฝรั่งเนาะเจ้าก็เป็นบ้านเฮาที่อู้กันนะเจ้าก็อยากให้ก่อนเซ็นสัญญาอยากให้ปรึกษาคนใช้ก่อนนะคะเพราะส่วนใหญ่ตีลูกเลี้ยงหรือว่าอย่างเนี้ยที่เขาส่งมาให้เจ้าส่วนใหญ่มันจะเป็นสัญญาเกี่ยวกับการสละมรดก เกือบ 100% นะคะที่ส่งมาให้เซ็นเนาะยังไงก็ต้อง ปรึกษาคนที่มีความรู้นะคะความเชี่ยวชาญหรือว่าติดต่อบริษัทเฮาได้นะเจ้า
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม